ตลาดนัดหนองโน โอ้ ขาหมู น่ากินเด้อครับผม ขาหมูนี่
ใส่ไข่ ไม่มีไข่นะ
มีฮอดเป็ดครับผม เป็ดพะโล้ หมูพะโล้ เป็ดพะโล้ ประเภทปลา ตลาดนัดที่ใหญ่ ขายประจำทุกวันจันทร์ ตลาดนัดหนองโนครับ ของอยู่ของกินหลายหลายเด้อครับผมพี่น้อง อย่างหลายเลย ทุเรียน 115 ผ่าให้พร้อม แบบนี้ก็มีครับผมนี่ ปีนี้ทุเรียนถูกครับผม พอกินอยู่ครับ 100 บาท 180 ก็มี ไส้กรอกไม้ใหญ่ ไม้ละ 25 บาทครับผม อิ่มเลยครับ อิ่มเลย 25 บาทก็อิ่มได้ คนหลายเลยครับผมพี่น้อง ประเภทยำ ยำทะเล ยำทุกอย่างเลยครับผม ยำปูม้า ยำหอย ประเภทยำ ขายดีที่สุดครับผม ขนมหวาน ขนมหวาน คนขาย พืชผักสวนครัว ก็หลายเลยครับผม มาตลาดใน ตลาดนี่บ่ต้องเอาหยังมาครับผม เอาแต่เงินมาอย่างเดียว อย่างหลายเลย
โรตีสายไหมเลยจ้า ข้าวโพดกุ้งเลยค่ะ
โรตีสายไหม อุ้ย หอม หอมกลิ่นแมงดาครับผม โอ้ น่ากินเลยครับผม กลิ่นแฮงขนาด หอมเลยครับผม น่ากินบ่ครับ 50 บาท กระปุกบักใหญ่ นี่ก็ทุเรียนครับ อันนี้ 80 บาท ขายเป็นลูกเลยครับผม ลูกละ 70 80 บาท ตลาดใหญ่เด้อครับผม ไปทางบุญอีกไกลครับผม อย่างไกล กุ้งแม่น้ำ กุ้งก้ามกรามครับผมพี่น้อง 100 บาท อันนั้นถ้วยละ 10 บาท
แม่เขาเรียกกุญแจไปไหนเลยครับ
กุ้งพอกินอยู่ครับผม จานบักใหญ่ จานละ 100 บาท